ชุดตรวจATK นะครับก็คือการตรวจหาโปรตีนนั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าไวรัสเนี่ยมันก็จะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมแล้ว มันต่างจาก RT-PCR ไงครับ
กรรมวิธีของ RT-PCR นี่ก็จะใช้วิธีการไปเอา ไวรัสเนี่ยที่ได้เนี่ยมาขยายมันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นื
ครับ อ ม
นะเวลาตรวจที่จะได้ตรวจได้เร็วกว่า
ครับ
การทำ ATK นี่ก็คือตรวจตรงไปตรงมาได้เชื้อมาเท่าไหร่ ตรวจเลยนะวันที่เราเก็บ
เจอเท่านั้น ครับ
นะดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความช้ากว่าการตรวจแบบ RT-PCR ผมสมมตินะว่า ถ้า RT-PCR เนี่ยประมาณถ้าท่านจะติดเชื้อวันนี้
ครับ
นะอีก3วันท่านตรวจเจอแล้ว แต่ ATK เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก5วันตอนนี้เราร่วมกับธนาคารกรุงไทยพัฒนา
อืม
App เป๋าตังค์ นะครับพัฒนา App เป๋าตังค์ในการที่จะทำครบวงจรเนี่ยเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่า แม้ว่าท่านมีผลตรวจเป็นบวกหรือเป็นลบขอให้บันทึกผลเข้ามา
ครับ
ใน App เป๋าตังค์ นะครับพอท่านบันทึกเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยคือข้อมูลมันจะไหลเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ในฐานข้อมูลของสปสช.
ครับครับ ครับ
นะครับเราจะเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นกราฟนะครับเราจะมีกราฟแผนที่ประเทศไทยอยู่ข้างหลังบ้านเราเนี่ยนะครับ
อื ม ครับ
แล้วบอกมาเลยว่าณชั่วโมงนี้มีคนไข้ที่แจ้งมาแล้วว่าเป็นบวกอยู่ในพื้นที่ไหน
ครับ
มันจะขึ้นสีแดงให้เป็นวงเป็นวงเป็นวงให้นะครับเราก็จัดการส่งทีมไปดู นะครับเราลองนึกดูนะครับเราอยู่ในห้องบัญชาการนะฮะ
ครับ
แล้วก็เห็นภาพของสีแดงขึ้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยทีมหลังบ้านเนี่ยเราจะมองเลยว่าอ่ะเฮ้ยตอนนี้ น่าจะมีการระบาดตรงนี้มีผู้ป่วยเกิดใหม่ตรงนี้
อืม ครับ
เรารีบส่งทีมไปดูเพื่อไม่ให้สีแดงตรงนั้นเนี่ยมันขยายวงกว้าง
อืม
มันคือการควบคุมโรค
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าท่านแจ้งผลได้เร็วบันทึกผลได้เร็ว เราจะทราบความเคลื่อนไหว เราจะวางแผนได้ว่าต่อไปเราจะต้องทำอย่างไรสมมุติว่าแจ้งผลมาแล้วมีแต่ผลลบผลลบไม่มีผลบวกเลย
ครับ
เราก็จะพอรู้แนวโน้มแล้วตอนนี้เราเริ่มจะมีความปลอดภัยกันได้ในระดับหนึ่งนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดตอนนี้มันมีผลบวกสีแดงเกิดตรงนี้ตรงนี้ที่เราจะได้วางทีมไปแจ้งกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทางกระทรวงสาธารณสุขนะว่าขณะนี้มีการระบาดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะก็จะส่งทีมแพทย์ทีมบุคลากรลงไปจำกัดไม่ให้ขยายวงกว้างนะครับนี่คือความสำคัญและก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมการระบาดได้
อืม
แต่ปัญหาของเราที่เราเจอตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราแจกชุด ATK ไป8.5 ล้าน
ครับ
มีประชาชนไปรับชุดประมาณ คนแจกไปแล้ว400,000 กว่าชิ้น
ครับ
นะครับ แสนคนที่รับ ทึกผลเข้ามายังไม่ถึงครึ่งครับ
อืม
บันทึกผลเข้ามาไม่ถึงครึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าอันที่หนึ่งเนี่ยท่านรับชุดไปท่านยังไม่ตรวจ
ครับ
ท่านเอาไปแล้ว ท่านรอก่อน ยังไม่อยากตรวจนะครับ
อืม
นะหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะยังไม่อยากตรวจ นะซึ่งผมแนะนำว่าตรวจเลยฮะท่านไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้ามันหมดแล้วท่านยังเป็นกลุ่มเสี่ยงท่านก็มาขอได้อีก
อืมครับ
เราอยากให้ท่านตร
ครับ
วจภายในวันนั้นเลยยิ่งดีเมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าผลจะเป็นลบหรือเป็นบวก
อืม ครับ
จะขอความกรุณาท่านเนี่ยบันทึกข้อมูลเข้ามาในเป๋าตังค์ให้เราได้รู้สักนิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยผลบวกเป็นเท่าไหร่ผลลบเป็นเท่าไหร่จะได้เกิดประโยชน์ในการควบคุมโรคอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟัง
อืม